คนเราเนี่ยมันคิดว่ามันมีไง มันไม่พอใจอ่ะ อย่างอย่างเคยพูดเมื่อตอนมานั่นแหละ นะธรรมะที่แท้จริงมันไม่มีกฎกติกามันไม่ใช่คำพูดมันไม่ใช่ภาษา ตัวเนื้อแท้ของธรรมจริงๆมันเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งไม่มีภาษาพูดหรอก มันเป็นสภาวะธรรมเป็นของจริง อันที่มาพูดกันเนี่ยมันเป็นสมมุติ เราถึงใช้สมมุติสื่อสารกันมาเดี๋ยวให้กูกด อะไรนะเขาเรียกกด
กดไลค์กดแชร์
กดกดแชร์ก่อน เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะมันทำไมไม่ขึ้นวะเพราะเป็นคนแรกที่มามาศึกษาเนาะ ก็จะเกิดประโยชน์มากนะเกิดประโยชน์ต่อ ถ้าทำงานอะนะจะทำงานแบบหลวงตาเนี่ยเพราะเราทำงานกับคน อ่ะ ถ้าเราต้องสร้างศรัทธาสร้างความประทับใจ นะ มันเป็นงานเรื่องสร้างศรัทธาคนเพราะศาสนาคือคนเหมือนหลวงตาพูดนี่แหละ พูดเรื่องทิฏฐิเมื่อกี้เนี่ยย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นคือความคิดใช่ไหม คิดยังไงก็เชื่ออย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแหละทิฏฐิของคนมันถึงต่างกันถ้าทิฏฐิบางคนเขามองถูกมองมองถูก เห็นไหมเขาถึง อ่ามีปัญญาเห็นไหม ปัญญาเลยต่างกันทิฏฐิมันต่างกันนั่นเอง แต่พระพุทธเจ้าให้ทำลายทิฏฐินะ
ทำลายทิฏฐิทำลายความเห็นความคิดของตัวเองเหรอคะหลวงตา
ใช่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นทิฏฐิใช่ไหมทิฏฐิมีผิดมีถูกใช่ไหม เห็นไหมมีดีมีชั่ว เห็นไหม มีบุญมีบาปเห็นไหม แต่พระพุทธเจ้าให้ทิ้งทั้งสองอย่างเลยเห็นไหมสู่ความว่างสุญญตา คือเป็นอนัตตาแต่ก็ต้องตอนแรกก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อน ต้องเห็นให้ถูกก่อนเห็นไหมคิดให้ถูกก่อน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะหลวงตาว่าเรามีความเห็นที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ
นี่แหละข้อสำคัญทำไมเราต้องไปสงสัยทำไมเราต้องสงสัยในพระพุทธเจ้าล่ะทีนี้ เพราะเรายังมีกิเลสอยู่เราทำไมไปเชื่อความคิดตัวเองล่ะนั่นแหละทิฏฐิเรา ทำไมเราไม่ปรงใจเชื่อท่านท่านสอนยังไงก็ประพฤติอย่างนั้นล่ะ เพราะท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันตะใช่ไหม ก็เพราะเราเชื่อความคิดเรานี่เองเหมือนไปสำนักไหนก็ตาม
คิดดีก็เชื่อไม่ได้ค่ะหลวงตา
ไม่ได้มันอาจจะเป็นดีสำหรับมึงอ่ะ มันจะเป็นเหตุผลของมึงอ่ะ เหมือนกับความเหมาะสมเนี่ยเหมือนกับพระอาจารย์องค์หนึ่งบอกว่ากูกูอยู่ที่กูเมื่อก่อนกูอยู่ในป่าเขาบอกที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย เขาเชิญกูหนีออกจากตรงนั้นได้ไหม กูก็เลยถามว่าอาจารย์ นะความเหมาะสมเนี่ย มันวัดกันตรงไหนเราเหมาะสมกับผมกับเหมาะสมกับอาจารย์มันต่างกัน ผมอยู่กับต๊อบอย่างเงี้ยผมเหมาะสมกับสำหรับผมจริงไหม ความเหมาะสมเนี่ย ถ้าถ้าเราเอาเหตุผลของความเหมาะสมของเขาเหตุเหตุผลของเขามาตรฐานของเขา มาวัดเราเนี่ยมันก็ผิดแล้ว หลวงตาก็เลยพูดว่า แทนที่พระผู้ใหญ่มาหาเรากำลังฝึกปฏิบัติอยู่ในป่าเนี่ยแทนที่จะมาถามว่า ขาดเหลืออะไรไหม ถ้าขาดเหลืออะไรก็มา ก็บอกนะอย่างเงี้ยแทนที่จะพูดได้ยินคำพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม กลับมาว่า อันเนี้ยไม่เหมาะสมออกไปอย่างเงี้ย มันก็เลยเห็นไหมมันก็เป็นทิฏฐิ
งั้นตามหลักแล้วนี่คือเราจะตัดสินอะไรตัดสินใครไม่ได้เลยใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ได้เราดูเฉยๆได้ มันเป็นเรื่องความเห็นของเขา สองคนสองเหตุผลสองความคิดใช่ไหม ความเชื่อของคนเนี่ยเหมือนเหมือนเชื่อความเห็นของศาสนาอื่นเขาก็เหมือนกันความเชื่อของเขาอะ พระพุทธเจ้าท่านก็อยู่รวมกับความเชื่อต่างๆได้การรักษาศาสนาเนี่ยไม่ใช่ไปรักษาไอ้ตัวนั้นไม่ใช่ว่าเอาเอาศาสนาไปเขียนไว้ในกฎหมายอย่างนั้นก็ไม่ได้ ยุ่งไปใหญ่เลยแหละ ต้องเขียนไว้ในใจคนสิ ฮะ มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าใจคนเสื่อมออกจากศีลจากธรรมเอา กูถามหน่อยสิ มึงจะสร้างพระพุทธรูปยิ่งใหญ่ขนาดไหนวัตถุขนาดไหนอ่ะถ้าใจคนหลงระเริงไปความเพลินอีกล่ะไม่เสื่อมออกจากศีลจากธรรมเนี่ยเอาสิ วัดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเฉยๆจริงไหม เป็นแหล่งทำมาหากินไปซะ ศาสนาก็เป็นแต่พิธีกรรมเห็นไหม
หลวงตาคะแล้วอย่างเงี้ยการมาวัดแล้วมาถึงวัดจริงๆนี่คือ
มึงต้องเข้าใจเรื่องวัดด้วยคำภาษาคำว่าวัดเนี่ย วัดนี่คือวัดใจนะ วัดปฏิบัตินะวัดเนี่ยวัดตะละเนี่ยตอนนี้มันเป็นวัดซะ นะ วัดตัวนี้ไม่ใช่ไป เมื่อก่อนเขาเรียกอะไรล่ะอาราม ทุกวันนี้ มันเป็นแหล่งทำมาหากินไปโน่นน่ะเป็น อะไรอ่ะ ศาสนาพุทธของเรานี่ง่วยเปี้ยเสียขาเพราะพิธีกรรมนี่แหละ เอาพิธีของศาสนานำหน้า มันก็ติดคอเลยกินแต่เปลือกทุกวันนี้กินแต่เปลือก มันก็น่าขำไหมล่ะ
แล้วการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาที่สูงสุดบูชาที่ถูกต้องนี่คือ
คือปฏิบัติ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยกับศาสนาอื่นมันแตกต่างกัน ศาสนาพวกนั้นเขาให้เชื่อเลยจริงไหม ศรัทธาไปเลยอย่างเงี้ยถ่ายเดียว นะถ้าข้าใครศรัทธาเราเนี่ยจะทำบาปทำชั่วขนาดไหนก็ขึ้นสวรรค์ถ้าศรัทธาจริงไหมแต่ศาสนาพุทธไม่ใช่อย่างนั้น เธอจงมาลองดูเถิดที่เป็นศาสนาที่เปิด นะ ต้องพิสูจน์ เดี๋ยวนี้เราทำอะไรกันอยู่ล่ะ นะ ทำพิธีหล่อทองเทพระหรือไง ถ้าขาดหลักของการปฏิบัติแล้วมันเข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมแล้วศาสนามันจะอยู่ได้หรือคนน่ะเพราะศาสนาคือใจคนเทลงในใจตัวเองสิ ฮะพระธรรมคำสอนน่ะ มันพิสูจน์ได้เนี่ย ใครสักกี่คนจะเป็นพยานว่าพระอรหันต์มีอ่ะ ในประเทศไทยในโลกนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมันรู้ได้ มันเข้าถึงได้จริงๆมันเป็นอย่างนั้นอ่ะทำไมล่ะทุกวันนี้มันไม่ไม่มีเลยอ่ะนะ ยอมเข้าบรรลุเข้าไปถึงได้ หลวงตาเคยพูดหลายครั้งหลายทีแล้วว่า นะ ถ้ามัวเอาแต่กฎกติกาต่างๆเข้ามาควบคุมในจิตเราถูกขังด้วยความเชื่อของประเพณีวัฒนธรรม นะ การเราเล่าสืบๆต่อๆกันมาเนี่ยเราออกจากวงจรตัวนี้ไม่ได้เลย เราแหวกม่านตัวนี้ไม่ได้เลย พระพุทธเจ้านี่แหวกออกมาหมดนะ ทุกวันนี้ยิ่งไปสร้างกฎกติกาขึ้นมาใส่ตัวเองเข้ามาอะไรเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้าก็ติดข้องอยู่ในตรงเนี้ย ไปยึดเอามาหมดแหละตอนเนี้ย นะ ก็เอาพิธีกรรม ทางโลกเข้ามาดัดแปลงเนี่ยเป็นสัทธรรมปฏิรูปเข้ามาล่ะ แล้ววัดเนี่ยวัดปฏิบัติเนี่ยมันหายไปไหนอ่ะ มันจะเข้าไปถึงได้ไงเมื่อไม่ปฏิบัติจะไปอ่านเอาเหรอไปคิดเอาเหรอ มันเป็นอย่างนี้
หลวงตาคะแล้วการที่เราไปทำบุญที่วัด ไปหยอดตู้ไปติดทองลูกนิมิตอย่างเงี้ยมันช่วยชำระล้างวิบากกรรมของเราได้ไหมคะหลวงตา
มันจะเป็นวิบากได้ไงถ้ามึงไปทำวิบาก คำว่า พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยฮะมึงจะรอ เอาอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง อ่ะมึงทำชาตินี้จะไปใช้ชาติหน้าอย่างเงี้ยมันจะมีพระอรหันต์ไหมอ่ะ กูถามหน่อย ถ้ามึงอาศัยแต่ ว่าวิบากตั้งแต่ชาติหน้ามามาชาติหน้ามาอยู่ชาตินี้เนี่ย ฮะมันจะมีพระอรหันต์ไหมล่ะ ฮะ การกระทำของมึงเนี่ยมึงต้องรับในปัจจุบันสิ มึงไม่ต้องไปสนใจเลยกรรมของอดีตอดีตอะไรเนี่ยไม่ต้องไปสนเลย ไม่ต้องไปพูดถึงพบ อดีตบ้าบอคอแตกเลย องคุลิมานฆ่าคนอยู่หยกๆในชาติปัจจุบันเกือบพันคนเนี่ยทำไมเป็นพระอรหันต์ได้อ่ะ
แล้วหากเรากลัวผลที่มันจะเกิดเชื่อเรื่องของโชคชะตาแล้วคะหลวงตา
อ๋อมันมีโชคชะตาที่ไหนอ่ะ ฮะลมๆแรงๆอ่ะนะ อันนั้นมันเป็นไสยศาสตร์แล้ว ทุกข์มันเกิดอยู่ปัจจุบันเนี่ยมึงจะไปดับเอากลายเป็นวิบากไง ฮะการตายเนี่ยไม่ใช่ตายแล้วค่อยไปเกิด ตายในศาสนาพุทธเนี่ย ภพชาติเนี่ยไม่ใช่ตายจากภพนี้ค่อยไปเกิดภพหน้า เข้าโลงเผาแล้วค่อยจะไปเกิดหรือไง ฮะภพชาติเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนระบบการเกิดนี่คือระบบปฏิจจสมุปบาท มันเกิดภพนาทีหนึ่งมันเกิดกี่ภพมึงว่า เกิดอะไรล่ะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติเห็นไหม มันเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้ภพชาติเนี่ย ถ้าปฏิบัติชาตินี้มันจะไปได้ชาติหน้ากลายเป็นวิบากพระอรหันต์จะมีเหรอ มันเข้าใจผิดกัน การเกิดแบบวัตถุนี่เกิดออกจากท้องพ่อทั้งแม่แล้วแม่แล้วก็ตายเข้าโลงไปเนี่ย ค่อยไปเกิดอีกภพนะนั่นมันเป็นคนภาษาคนแล้วแต่ภาษาธรรมมันเกิดทุกขณะ มึงต้องเห็นความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันเกิด เข้าใจไหม มันเกิดวันหนึ่งวันหนึ่งมันเกิดกี่ภพกี่ชาติมันเกิดกี่รอบแล้วปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ย เกิดตัวกูของกูขึ้นมาเนี่ย
เกิดภพชาติก็เกิดตรงนี้เหรอคะ
เกิดตรงนี้ พระอรหันต์เกิดพระอริยเจ้าเกิดก็ต้องเกิดตรงนี้วัฏสงสารมันเกิดอยู่ตรงนี้ในระบบปฏิจจสมุปบาทนี่แหละนี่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  ดับตัวหนึ่งเนี่ยพังทลายเลย คือดับอุปาทานเนี่ยทุกอย่างวงจรปฏิจจสมุปบาท เชื่อมต่อไม่ได้เลย นี่คือการหมดภพหมดชาติ คือไม่ปรุงแต่งนิพพานคืออสังขตะคือเนี่ยระบบเนี่ย เขาเป็นในปัจจุบันนี่แหละ คนทุกข์คนสุขก็ ไม่ใช่ไปปฏิบัติชาตินี้มันก็แปลว่าชาติหน้าใช่ เพราะมันเกิดเห็นเห็นอยู่เนี่ย ความทุกข์ความสุขความอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือน้ำปฏิบัตินี่ศาสนาพุทธท่านสอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทุกในอริยสัจเนี่ยมันเกิดอยู่ในปัจจุบันนี่แหละทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้ ฮะ ทุกวันเนี้ย มันก็เข้าทำนองไฟไหม้หัวตัวเองเนี่ย กำลังลุกอยู่เนี่ย ก็ถามว่าเฮ้ยเขาเอาไฟแช็กยี่ห้ออะไรมาจุดใครเป็นคนมาจุดสืบสวนอยู่ทั้งที่ไฟไหม้หัวตัวเองอยู่เนี่ย ฮะแทนที่จะดับไฟก่อน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เพราะเราเชื่อว่าเหตุที่มันเกิดไฟมาถึงเราคือมันเกิดจากสิ่งแวดล้อม
โอ้โหไม่มีทางละ นะ ท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นท่านสอนเอาปัจจุบันธรรม งั้นก็ไม่มีหรอกพระอริยเจ้านั่นท่านจะไปคิดอย่างนั้นท่านจะไปเห็นอย่างนั้น เป็นสัตตทิฏฐิไป มันพูดยากเขาบอกพูดยากเรื่องพวกนี้มันจะไปพูดยากอะไรอ่ะ ฮะ ท่านก็เอาสอนคนนี่แหละ พระอรหันต์ก็เกิดจากคนนี่แหละไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก ฮะเกิดจากหลงนี่แหละรู้ก็เกิดจากหลงนี่แหละ หลวงปู่ไหนก็เกิดจากคนธรรมดานี่แหละค่อยเป็นพระอรหันต์จริงไหมอ่ะ ไม่ใครเป็นมาเป็นมาจะเกิดหรอก ทำไมต้องมีแฟรนไชส์ด้วยต้องมีสายโน้นสายนี่คนนั้นคนนี้เป็นเลยก็รับรองกันได้อ่ะ มันปัจจตังก็ใช้ไม่ได้เดี๋ย ทุกสุขมันก็รู้ตัวเองว่าใครเป็นยังไงใช่ไหม พ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็พ้นออก แค่นี้ พ้นออกจากตัวกูของกูนี่แหละ
พ้นออกจากตัวกู
ใช่ มันจะมันจะยากอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปให้คนอื่นตรวจสอบอารมณ์เราตรวจสอบอารมณ์ตัวเอง
เกิดปุ๊บก็เจอปั๊บค่ะ
ฮะ นั่นแหละมันเห็นอยู่ถ้ามันทุกข์อยู่ ทุกข์เพราะอะไรล่ะไม่ใช่ทุกข์ทุกข์เลยนะ ทุกข์จากอะไรทุกข์จากความคิดถึง
ทุกเพราะความไม่ได้ดั่งใจ
อ่าโอ้ยอันนั้นแล้วใหญ่เลยมึงนะ ทุกข์จากอารมณ์ ความไม่พอใจความพอใจ เนี่ยเนี่ยพ้นออกจากพวกนี้ โลกที่จริงก็คืออารมณ์นี่เองนะ อ้าวอย่างหลวงตาเนี่ย สังเกตตัวเองไหม อยู่มาหลายปีเนี่ยตัวเองเมื่อก่อนเป็นคนราคะจริตจริงไหม อยู่ได้บวชใหม่ๆนั่งร้องไห้อย่างเงี้ย ฮะพออยู่ๆทำไปปุ๊บเนี่ย อารมณ์พวกนี้มันดับลงหมดมันไม่กำเริบอีกเราก็สังเกตมาหลายปีเนี่ย ไม่ใช่ไปตรวจสอบตัวเองตรวจสอบอยู่ทุกเวลาทุกขณะ วันหนึ่งมันเกิดไหม ไม่เกิดหายไปสนิท อาทิตย์หนึ่งเกิดไหมไม่เกิดหายไปสนิทปีหนึ่งเกิดไหมไม่เกิดหายไปสนิทสองปีหายไปไหมไม่กำเริบอีกแล้วนู่นแน่ แล้วจะให้ใครล่ะมาตรวจสอบ ฮะ ก็ตัวเองนี่ไงปัจจตัง พ้นออกจากอารมณ์พวกนี้แหละ นะ
แล้วก่อนที่อารมณ์พวกนี้มันจะดับสนิทหมดหลักปฏิบัติของหลวงตาแล้วคะหลวงตาหลวงตาปฏิบัติยังไง
ก็อานาปานสติไง หลวงตาเนี่ย เป็นคนที่ไม่เชื่อความคิดตัวเองตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะเราคิดผิดคิดกันมาตลอด เราคิดว่าสิ่งนี้ดีบางทีมันก็ไม่ดีเห็นไหม โอ้กูนี่คิดผิดเว้ย เนี่ยมันเชื่อไม่ได้เลยความคิดเนี่ย
อ๋องั้นที่หลวงตาบอกพ้นออกจากตัวกูนั่นก็คือ ไม่เชื่อความคิดตัวเอง
ไม่เชื่อเลยทีนี้ทำยังไงเหรอเราก็นั่งดูมันดิ ฮะ มันคิดดีก็ไม่เชื่อมันละมันไปว่าคนนั้นดีก็ไม่เชื่อละมันไปว่าคนนั้นไม่ดีก็ไม่เชื่อละ เอาไปเอามามันก็เลยมาอยู่กับตัวรู้ โอ้ความคิดนี่มันร้ายกาจมากนั่งอยู่คนเดียวมันก็โกหกเราได้ เราเลยเห็นภัยของความคิดปรุงแต่งเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกคนทุกวันเนี้ย สร้างจากความคิดหมดละสร้างโลก ความคิดปรุงแต่งเนี่ยสร้างขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่าง พ้นออกจากโลกแห่งความคิดเนี่ยนะ พ้นออกอย่างนี้ความคิดถึงความเกลียดความรักความ เนี่ยไม่มีอ่ะ เนี่ยทำไมมันจะไม่เห็นล่ะ ไม่ต้องเป็นอะไรหรอกไม่ได้เป็นอะไรหรอกหัวเราะตัวเองได้ซ้ำไป ฮะ หลงว่ามีว่าเป็นมาตั้งนาน ฮะเห็นความโง่ของตัวเองนั่นแหละ การเห็นธรรมนี่คือเห็นความโง่ของตัวเองอ่ะ
ทั้งคิดดีและคิดไม่ดีนั่นยังคือความโง่ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ มีเลยไปเกิดภพภูมิที่ดี ที่มีความสุขอ่ะมีอ่ะ การเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์อ่ะ เกิดภูมิภูมิไหนภพไหนมันก็เกิดทั้งนั้นน่ะ มีเกิดแล้วไม่อยากตายมีไหม โง่ไหมอ่ะ เกิดแล้วไม่อยากตายอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เมื่อตอนบ่ายๆมาไหมเขาบอกว่า อ่า คนเราเนี่ยวิวัฒนาการเนี่ย เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ย ฮะ สร้างได้เขามีเงินแล้วก็จะอายุยืนอะไรทำนองเนี้ย ไม่มีทางหรอก impossible เป็นไปไม่ได้มึงจะรวยขนาดไหนมึงก็ตายเอาสิ มึงจะรวยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกมึงก็ตายเอาสิ ถึงเวลามึง มีอะไรตั้งอยู่ได้อะ มีแต่เสื่อมทั้งนั้นแหละ นั่นแหละไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปท่องหรอก แต่มึงจะเห็นจริงไหมล่ะไม่ใช่ไปท่องเอา
วิทยาศาสตร์จะล้ำหน้าขนาดไหนนี่ก็คือแก้ความตายไม่ได้
โอ้วิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่ตั้งไข่เลยซ้ำพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาตั้งแต่สองพันกว่าปีละ กูจะบอกให้ จะไปพูดถึงเรื่องที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ไม่ได้นะแต่จิตเหนือสำนึกที่เป็นนักภาวนาเนี่ย นะ โอ้ท่านเห็นขอบจักรวาลน่ะ ที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงอ่ะ ถ้าจะพูดถึงความลึกลับของ ของของธรรมะนะ จะบอกให้ จิบใจเลยเพราะแต่ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ไม่ใช่ศาสนาของความงมงายนะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะเป็นพุทธศาสตร์
ไม่ใช่สอนให้เชื่อหรอคะหลวงตา
อ่า เอ้าพระพุทธเจ้าพูดกาลามสูตรสิบไว้ทำไมอ่ะ มันต้องพิสูจน์ ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวเชื่ออย่างเดียวมันก็เป็นการงมงาย ความเชื่อความศรัทธาที่ขาดปัญญาเนี่ยมึงลองดูสิ ฮะ ทุกวันนี้มันเพราะความเชื่อไหมอ่ะ ไปกราบจอมปลวกกราบต้นไม้อ่ะฮะ พระพุทธเจ้าก็พูดมงคลสามสิบแปดอ่ะ ปูชาจะปูชนียานังเอตมังกลมุตตมัง บูชาผู้ควรบูชาใครล่ะผู้ควรบูชา ไปบูชาสัตว์อะนะ ศาสนาพุทธหรืออย่างนั้นอ่ะ ฮะ ไปกราบไหว้พุทธรูปแล้วไปขอวิงวอนอยากได้โน่นได้นี่นั่นแหละพุทธอ่ะ พุทธสอนเรื่องกรรมเรื่องการกระทำ นะไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงได้หรอก ไม่มีเกจิองค์ไหนมาดลบันดาลให้มึงได้หรอก มันขี้โม้เลย เหมือนพระบางองค์บอกว่าไปช่วยคนขึ้นจากสวรรค์อย่างเงี้ยโอ้ขึ้นจากนรกนะ ฮะ มึงอย่ามาขี้โม้เลย ถ้ามึงช่วยมาคนเดียวทำไมมึงไม่ปิดนรกเลยล่ะช่วยมาแม่งหมดเลย ฮะ มึงจะเก่งเกินพระพุทธเจ้าไปแล้ว
หลวงตาคะ กรรมคือการกระทำงั้นถ้าเราจะแก้กรรมนั่นก็คือแก้ที่การกระทำของ
ตัดใจไงตัดใจตัวเองนี่คือการตัดกรรม มึงไม่รักเขาแล้วมึงจะอกหักไหม มันก็ขึ้นอยู่ที่มึงไปยึดเอาอะ ฮะ โอ้วันนี้กูใช้เสียงมากอยู่กับฝรั่ง <laughs>
อืมหลวงตาคะ การเห็นความคิด การเกิดดับเป็นทางเดินมรรคใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่ นั่นแหละภพชาติมันสั้นลงถ้าความคิดเกิดดับเกิดดับนั่นแหละภพชาติมันสั้นลงคือการปรุงแต่งระบบปฏิจจสมุปบาทมันทำงานขัดข้องแล้วตอนนั้น
การเห็นความคิดนี่คือการเดินมรรคเหรอคะ
ใช่ ใช่ นี่คือตัวสติตัวรู้สร้างตัวรู้ขึ้นมารู้เมื่อตัวรู้ขึ้นมามีกำลังมากเท่าไหร่ ระบบการความคิดระบบปฏิจจสมุปบาทนี้ก็จะช้าลงมันไม่ใช่ช้าลงหรอกมันจะเท่าเสมอกัน แต่ตอนนี้ความคิดมันเร็วกว่า มันมีกำลังกว่า สังขารเนี่ย ฮะ เข้าใจไหมเพราะนั้นต้องฝึกสติขึ้นมาผูกผู้รู้ขึ้นมาผูกพุทธะขึ้นมา เจริญพุทธะขึ้นมาจนจนระบบนี้ช้ามันเหมือนช้าลงเลยเห็นไหมมันรู้เท่าทัน จนตัวนี้มันไวกว่าทีเนี้ยนั่นเขาจะเรียกอภิญญายะเลย รู้ยิ่ง นะ เลยจากกำลังเต็มที่จากรู้ยิ่งเป็นรู้พร้อมเห็นไหมสัมโพธายะ รู้พร้อมนี่หมายถึงเกิดไม่ได้เลยระบบเนี้ย นั่นแหละคือการไม่เกิด นั่นแหละคือการตรัสรู้ จะไปมัว ทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะ แล้วมันจะมีสักกี่คนล่ะ ฮะ กูถึงว่ามันมีน้อยมากที่คนจะเข้าไปรู้พระพุทธเจ้าก็รู้ปฏิจจสมุปบาทนี่แหละ เข้าถึงพุทธะก็ พุทธะก็คือตัวมึงเองรู้เอง ฮะ พระพุทธเจ้าถึงบอกจับชายจีวรก็ไม่เห็นท่านไม่รู้จักท่านเห็นไหม งั้นสติถึงเป็นตัวแม่บทสำคัญ นะ ยอดแห่งธรรมก็คือสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวมันไม่รู้สึกตัว นะ ฐานของสติไม่มั่นคงเลยมันวิ่งไปตามความคิดปรุงแต่งหมดแหละ นะ ทุกวันนี้มันถึงวิ่งวุ่นวิ่งวนอยู่เนี่ยนะเพราะมันทุกข์ แต่มันไม่รู้จักทุกข์ นะ จะทำยังไงได้ล่ะฮะ มึงจะไปสวดพิธีกรรมสวดวิงวอนอยู่อย่างนั้นไม่มีทางอ่ะ ฮะ เหมือนมึงจะข้าม ไปฝั่งน้ำทางนั้นมึงไปนั่งวิงวอนสวดมนต์เอ้ยให้ฝั่งนั้นย้ายกลับมาหามึงมันไม่มีทางหรอกมึงต้องเดินข้ามไปเอง ศาสนาพุทธก็สอนในการปฏิบัติ ท่านถึงอุปมาบอก อ่านฉลากไม่ได้กินยา คือพวกไปฟังเอาจำเอา มาพูด ทั้งอ่านตำราด้วยกินยาด้วยมันไม่ดีกว่าหรอ ก็หายขาดไง
แล้วไอ้ที่เราจำได้แล้วเราเข้าใจนั้นน่ะ ยังไม่ใช่ปัญญาที่
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันความคิดมันใช้เหตุผลใช้ทฤษฎีใช้ตรรกะมึงไม่หายความสงสัยหรอกมึงก็สงสัยไปเรื่อยอ่ะมึงดับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ด้วย นะ ผลมรรคผลเนี่ยมรรคมรรคคือทางปฏิบัติคือทางเดินผลของมันสิ่งที่ได้รับว่ามันดับอารมณ์ได้ มันหายออกจากความโกรธความโลภความหลงเนี่ย นั่นแหละผลมัน ทำไมมึงจะไม่รู้ล่ะ มึงเป็นคนเคยโกรธอย่างเงี้ยมึงความโกรธมึงก็ไม่มีอย่างเงี้ยนั่นแหละผลมัน นั่นแหละสิ่งที่ถูก ฮะ แล้วมึงจะให้ใครไปตรวจสอบมึงล่ะ นั่นแหละผลมันนั่นก็เรียกมรรคผล ทางที่ถูกต้องอ่ะ อย่างมึงเป็นคน โมโหร้ายอย่างเงี้ยมึงความโมโหร้ายมึงไม่มีมึงก็จะรู้ตัวมึงเองเห็นไหม เหมือนกับมึงเป็นคนราคะจริตถึงขั้นเป็นโรคจิตมันไม่มีอ่ะ มันหายขาดจากสันดานของนั่นแหละผลมันอ่ะ
อารมณ์นั้นคือไม่มีเลย
ไม่มีเลย อย่าว่าจะมีเลยไม่รู้จักด้วย กูจะบอกให้ไม่ใช่ละนะไม่รู้จักด้วย
ไม่ใช่ละอารมณ์แต่คือ
ไม่ได้เลย
ไม่รู้จักอารมณ์นั้นเลย
ไม่รู้จักอารมณ์ตัวนี้เลย
นี่คือผลที่ถูกต้อง
ใช่ และก็ไม่คิดถึงใครด้วย เนี่ยมันอัศจรรย์ไหมล่ะ
งั้นปัญญาที่เราบอกว่าเรารู้ธรรมมากๆถ้าเราย้อนกลับมาดูอารมณ์ตัวเองนี่คืออารมณ์ยังกระเพื่อมยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอยู่นั่นคือยังไม่ถูกใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้ยเรื่องเรื่องนั้นมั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 นซับซ้อนกว่านะแต่ความเป็นจริงอะนะมึงคิดถึงใครไม่ได้หรอกมึงโกรธใครไม่เป็นหรอก อะแต่โกรธอะโกรธแต่ว่าพูดถึงว่ามันไม่มีเจ้าของคนโกรธ มันอาจมันมันมันไม่รู้มึง กูว่าอธิบายไม่ถูกเป็นคำพูดไม่ถูกนะ แต่พูดพูดว่ามันไม่มีตัวตัวที่โกรธอะ แต่ส่วนอายตนะกระทบเนี่ยมันย่อมมีหมดแหละเพราะยังไม่ตายใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ คล้ายๆกับ มันแตกต่างกันระหว่างขันธ์ห้ากับมีอุปทานกับขันธ์มีขันธ์ห้าแล้วไม่มีอุปทานนั่น ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย
นั่นคือหากเราไปพยายามทำความเข้าใจนี่คือพลาดไปแล้วใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้โหทำความเข้าใจมึงจะเข้าใจตัวเองของมึงอยู่เหรอมันเข้าใจมาแล้วมึงเข้าใจมากหรือเข้าใจตัวเองหลงตัวเอง
ดูค่ะหลวงตาคะ เราไม่ได้บังคับอะไรแต่สติมันพยายามรู้เตือนเราเองเป็นไปได้ไหมครับ
นั่นแหละสุดยอดเลยแหละทำไมจะเป็นไปไม่ได้ สติมันตรวจสอบอยู่ตลอด เข้าใจไหมถ้ามันมีกำลังแล้วน่ะ นะ โอ้ยเอาละพอละมั้ง กี่นาทีละ
สามสิบสองนาที
โอ้ยสามสิฮะ
สามสิบสี่
เออสามสิบสี่นาทีก็พอแล้วเว้ย นะเอาวันละนิดละหน่อยเว้ยกู อะพอหอมปากหอมคอไว้วันนี้ดูเดือนหน่อย <laughs> เพราะเจอฝรั่งไหมมาดู <laughs> แต่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
สา
<laughs> นะสาธุนะ
ธุ
ก็